อุตสาหกรรม แล้วก็การพัฒนาเมืองนะครับ พัฒนาสถานศึกษาในเขตภูมิภาค ทุกอย่างจะต้องมีความสอดคล้องกันทุกด้าน สามารถจะเชื่อมโยงนะครับไปสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษได้ ส่วนราชการนั้นต้องบูรณาแล้วขณะนี้ก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงหนึ่งก็มีการจัดขบวนคาราวานจักรยานนะครับ ก็ร่วมกันในการขี่เข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านในเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับ ต่อไปเรื่องที่ 3 คือการช่วยเหลือด้านคดีความ เช่นในการผลักดันพรบการดำเนินคดีแบบกลุ่มในการฟ้องร้องคดีที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ ซึ่งเป็นการเปิดช่องของกฎหมายนะครับ ช่วยเหลือผู้เสียหายที่เป็นจำนวนมาก รวมฟ้องคดีและดำเนินคดีในคราวเดียวกันนะครับ เพื่อจะคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนผู้รับความเสียหายอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงให้รวดเร็วทันเวลาด้วยนะครับ ในเรื่องที่ 4 การจัดตั้งกองทุนยุติธรรมสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยที่จะต้องเข้าต่อสู้ในคดีความนะครับ ก็ดำเนินการไปแล้ว ในเรื่องที่ 5 เรื่องการจัดทำนาโนไฟแนนซ์นะครับ ให้เป็นแหล่งเงินกู้ โดยได้เชิญสถาบันการเงินต่างๆ เข้าร่วมโครงการปล่อยเงินกู้ สำหรับผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยนะครับวงเงินรายละไม่เกิน 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อเดือน หรือร้อยละ 36 ต่อปีนะครับ ก็อันนี้ก็เฉพาะผู้เดือดร้อนนะครับ เพราะถ้าไม่เดือดร้อนก็อย่าไปกู้เลยนะครับ วันนี้ปัญหาหนี้ครัวเรือนมากนะครับ การใช้บัตรเครดิตอะไรต่างๆก็มีปัญหาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นภาคเศรษฐกิจก็ต้องดูด้วยขีดความสามารถในการใช้หนี้อะไรต่างๆ มันเป็นปัญหาทั้งหมด มันทำให้ประชาชนนั้น ที่มีรายได้น้อยนั้นมีปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าเราแก้ไขหนี้ได้ เขาก็สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนขจัดปัญหาผู้มีอิทธิพล ปล่อยเงินกู้ เอาแล้วดอกเบี้ยสูงผิดกฎหมายนะครับ เราก็มีกฎหมายออกมาแล้วในเรื่องการดูแลทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เหล่านี้นะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นให้มีคุณภาพเท่าเทียมกับพื้นที่ในเมือง ได้กำชับให้ครูผู้สอนนั้นเป็นผู้ที่นำเนื้อหาเหล่านั้นมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ มาสอนนักเรียนไม่ใช่เปิดทีวีให้นักเรียนดูแล้วครูก็ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรทำนองนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จาก ผลที่มีการประเมินโดยโพลต่างๆ โรงเรียนที่ไม่ได้มีการแย่งกันเข้ารับการศึกษานะครับ มันก็เป็นมาตรการของเขาเหมือนกันจะทำว่า จะทำยังไงเท่านั้นเองนะครับ ให้คนทุกคนมีโอกาสเท่าเทียม นะมันก็เป็นหลักการนะครับ ก็พยายามให้กระทรวงศึกษาไปหาทางแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นระยะยาวนะครับ ให้เกิดความทั่วถึงเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำนะครับทั้งโรงเรียนกวดวิชาด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มีปัญหาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนพยายามทำเต็มที่นะครับ ในตอนนี้มันอาจจะต้องล่าช้าไปบ้าง เพราะมันต้องใช้เวลานะครับ แก้ระบบทั้งระบบเนี่ย ในเรื่องของการแก้ปัญหาโครงสร้างราคาพลังงานนั้น ในการทำงานที่ผ่านมานั้นทราบอยู่แล้วนะครับ มันทำให้อย่างก็จะเข้าที่เข้าทางเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรานึกถึงคนจนอยู่แล้วนะ เราไม่อยากจะไปเอางบประมาณไปอุดหนุนเชื้อเพลิงบางชนิดเนี่ยมากเกินไปนะทำให้เกิดการใช้พลังงานผิดประเภทไม่ประหยัดนะครับ ไม่เข้าใจนะทำให้เกิดภาระในการต้องนำ น้ำมันดิบเข้ามาหรือแก๊สเข้ามาเป็นจำนวนมากขึ้นนะครับเกินความต้องการจริงๆจริงๆแล้วเราใช้ในประเทศเนี่ยมันก็ไม่มากมายเท่าไหร่นักแต่ถ้าหากว่าเราจะต้องปัญหาเกี่ยวกับการลงทุนทำให้การลงทุนลดลงไม่เกิดความเชื่อมั่นในธุรกิจต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกกฎหมายที่จะออกให้เร็วก็จะต้องเป็นกฎหมายที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนนะครับลดความเหลื่อมล้ำให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกพวกทุกฝ่ายนะครับมันในส่วนที่มีรายได้มากก็อาจจะเดือดร้อนบ้างนะครับรายได้น้อยนี่คิดว่าคงไม่เดือดร้อนนะไม่มีใครเขาอยากจะออกกฎหมายให้คนมีรายได้น้อยเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในเรื่องนี้ด้วยนะครับพยายามทำความเข้าใจหน่อยนะครับรัฐบาลก็พร้อมจะรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกฝ่ายก็ขอให้มีเหตุมีผลนะไม่เห็นด้วยก็ขอให้มีการเสนอทางออกหรือทางเลือกอื่นๆให้เราได้พิจารณานะครับไม่ใช่ว่าต่อต้านทุกวันมันไปไม่ได้ประเทศชาติจะมีปัญหาไปทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขเรื่องออกกฎหมายนั้นมีขั้นตอนของมันนะครับทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะรับฟังข้อพิจารณาข้อสังเกตให้ความคิดเห็น นะครับแต่ยังไงก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของชาติเป็นหลักนะครับอย่าให้มันเกิดความขัดแย้งมาอีกเลยในการที่จะเดินหน้าประเทศ อีกประเด็นที่เป็นเรื่องถกเถียงกันวันนี้นะครับในช่วงนี้อยู่ก็คือเรื่องการถอดถอนไม่ถอดถอนผิดหรือไม่ผิดซึ่งอยู่ในการขั้นตอนการพิจารณาของสนช.นะครับ วันนี้ก็ขอทำใจกับพี่น้องว่าการที่จะทำผิดกฎหมายนั้นก็คงต้องแยกแยะนะครับปนกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมผิดหรือถูกนะถูกจริยธรรมไม่ถูกยังไงผิดกฎหมายอย่างไรแล้วก็ว่ากันมานะครับ จะมีกฎหมายทั้งผิดทั้งอาญาผิดทั้งแพ่ง แล้วก็การผิดทางการเมือง นะอันนี้ก็สังคมต้องแยกแยะนะครับอย่าให้ใครมาปลุกระดมให้เกิดความไม่เข้าใจกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะครับบางครั้งเนี่ยกฎหมายอาจจะมีช่องทางนะครับที่ทำให้เกิดการต่อสู้กันและทั้งถูกและทั้งผิดเพราะฉะนั้น ความสามารถหรือคุณสมบัติของสนช.สปช.อะไรต่างๆที่เราเข้าไปทำงานในเวลานี้นะครับสังคมต้องพยายามเข้าใจหน่อยนะครับ เรื่องของการประชาสัมพันธ์และการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนนั้นก็ถือเป็นนโยบายที่ผมและก็รัฐบาล ได้พยายามปรับปรุงมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ 22 พฤษภาคมมาก็ขอบคุณนะครับที่หลายส่วนจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่เข้าใจ ในเรื่องของการรณรงค์ให้ทุกหน่วยงานส่วนราชการได้มีการประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่ารัฐได้ทำอะไรไปบ้างให้กับประชาชนนะครับประชาชนได้อะไรจะติดต่อราชการอย่างไรได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างไรนะครับผมคิดว่าวันนี้อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเป็น 100% นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอยากให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ ให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะยิ่งในการ ปฏิบัตินะว่าจะทำอย่างไรเขาจึงจะได้ประโยชน์ทำอย่างไรเขาจะเข้าใจว่ารายละเอียดที่รัฐบาลทำไปแล้วมีอะไรบ้างแล้วเขาจะมีส่วนร่วมตรงไหนไม่ว่าจะเป็นกองทุนการช่วยเหลือการร้องเรียนการเข้าถึงกฎหมาย นะแม้กระทั่งการขอรับความช่วยเหลือต่างๆนะครับเราออกไปมากมายหลายเรื่องด้วยกันนะครับแล้วก็พยายามชี้แจง นะทั้งหลังการประชุมครม.ทั้งโดยโฆษกต่างๆผมคิดว่าต่อไปนี้ทุกกระทรวงคงจะต้องชี้แจงให้มากขึ้นนะครับมากขึ้นคือในรายละเอียดนะครับผมพูดในหัวข้อในนโยบายที่สั่งการไปทุกครั้งเลยนะเวลาทุกกระทรวงไปปฏิบัติเนี่ยก็ต้องกำชับ ต้องอธิบายต้องทำความเข้าใจประชาชนก็พยายามฟังหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ฟังมันก็ไม่รู้อะไรนะเพราะฉะนั้นขอร้องสื่อทุกสื่อได้ช่วยกันแพร่ช่วยกันสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนโดยรวมนะครับต้องกว้างขวางแล้วก็ลึกนะครับเพียงพอ ทั้งในด้านสื่อโทรทัศน์วิทยุอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์นะครับที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างทั่วถึงในเวลานี้นะครับ ในทางอาญาเหล่านี้บางทีเราจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ทราบมันคงไม่ได้นะกฎหมายเขาระบุไว้ชัดเจนนะ ประชาชนนั้นจะปฏิเสธกฎหมายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะครับมันก็มีทาง ส่วนดีนะครับแล้วก็ส่วนที่จะเป็นอันตรายกับพวกเราก็คือว่าไม่รู้เพราะไม่รู้นอกนั้นเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับให้สังคมอยู่กันได้นั่นคือกฎหมายหลักการนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันทุกช่องทางในเรื่องการเดินหน้าประเทศร่วมกันนั้นก็ร่วมกันนะครับรัฐบาลสนชสปชภาคประชาชนประชาสังคมต้องช่วยกันทั้งหมดนะครับ รับฟังความคิดเห็นพูดคุยแลกเปลี่ยนในทุกมิติในเรื่องความมั่นคงพลังงานนั้น เรื่องการให้สัมปทานครั้งที่ 21 นั้นก็เป็นมติของสปช.ก็เดี๋ยวรัฐบาลนำหารือนะครับว่าจะออกมาอย่างไรแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าข้อมูลจะต้องถูกต้องนะครับข้อมูลที่พูดกันอะไรกันต้องถูกต้องแล้วก็เข้าใจกันในเรื่องของทางปฏิบัตินั้นเป็นเรื่องของครม.เป็นเรื่องของกระทรวงพลังงานที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการดำเนินการต่อไปนะครับให้มันถูกต้องแล้วก็เพียงพอแล้วก็ไม่ให้ประสบปัญหาในเรื่องของ วิกฤตด้านพลังงานในอนาคตนะครับต้องใช้เวลาในการเตรียมการยาวนานนะครับหลายปีกว่าจะลงทุนได้ กว่าจะตัดสินใจได้ว่าใครจะทำใครจะเริ่ม นะกว่าจะขุดเจาะกว่าจะสำรวจแล้วก็ขุดเจาะกว่าจะกลั่นออกมาอะไรมามันไม่ใช่ไม่ต้องลงทุนใหม่นะครับต้องใช้เวลาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นอันนี้ก็ ใจเย็นนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานความมั่นคงพลังงานนั้นผมอยากจะเรียนว่า ต้องไปด้วยกันนะครับอนุรักษ์พลังงานคือใช้อย่างประหยัดนะครับใช้อย่างประหยัดนะมีพลังงานทดแทนอะไรกันแล้วแต่ในด้านความมั่นคงพลังงานหลายท่านไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอะไรคือความมั่นคงด้านพลังงานความมั่นคงคือทหารตำรวจเจ้าหน้าที่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับความมั่นคงมันแทรกอยู่ใน ทุกระบบ นะเศรษฐกิจก็ต้องมีความมั่นคงมีเสถียรภาพบ้านเมืองปลอดภัยเศรษฐกิจมันจะดีนะครับ ในเรื่องของความมั่นคงพลังงานก็คือหมายความว่า ประเทศไทยนั้นต้องไม่ขาดแคลนพลังงานโดยเฉพาะยิ่งในระยะ ยาวก่อนนะครับระยะสั้นก็คือไฟจะต้องไม่ดับนะแล้วเพราะว่าไฟนี่มันเป็นแหล่งเกิดพลังงานอื่นๆอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นทำยังไงวันนี้เราต้องพึ่ง ไฟฟ้าจากหลายที่ด้วยกันหนึ่งจาก พลังน้ำของเราเองจากเขื่อนวันนี้ก็ผลิตได้น้อยลงนะครับสองคือรับซื้อจากต่างประเทศถ้าเขาไม่ขายมาแล้วทำยังไงเกิดความขัดแย้งแล้วจะทำยังไงนะครับในเรื่องของแก๊สเหมือนกันนะถ้าเราหวังพึ่งคนอื่นเขามากๆไปซื้อมาแล้วมาทำเองอะไรเองซื้อต้องซื้อวัตถุดิบมาแล้ววันหน้าถ้าเขาไม่ขายแล้วทำยังไงมันเกิดความขัดแย้งทั้งโลกในวันหน้านั่นแหละคือความมั่นคงด้านพลังงานความหมายของผมก็คือว่าเราจะต้องมีแหล่งพลังงานหรือมีการเตรียมการด้านพลังงานไว้ทดแทนเมื่อยามขาดแคลนเมื่อยามเกิดปัญหาเนี่ยนะโดยทันทีโดยไฟไม่ดับวันหน้าถ้าเราไม่เตรียมไว้อย่างนี้ไฟมันดับได้ ถูกปิดท่อแค่ซ่อมท่อก็แย่แล้วนะทุกวันเนี่ยหรือราคามันสูงขึ้น เราเนี่ยจนเรารับไม่ได้เดี๋ยวจะทำยังไงนะครับอย่าคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นเราต้องคิดในสิ่งที่มันเป็น worst case ไว้ด้วยนะครับเราจะต้องเตรียมการให้พร้อม มันเราอาจจะไม่สามารถจะอยู่ได้นะครับถ้าไม่มีการลงทุนอะไรไว้เลย แม้ว่าจะอนุมัติไปแล้วเปิดสัมปทานไปแล้วมันก็อาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะมันต้องใช้เวลา นะแล้วก็ศึกษาผลกระทบต่างๆทั้ง EIA HEA ต่างๆอีกมากมายนะครับใช้เวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราช้าไปเรื่อยๆนะอนาคตเราที่มีความเสี่ยงด้านพลังงานมันก็สูงขึ้นอาจจะเผชิญกับการขาดแคลนพลังงานนะครับวันหน้ามันมีปัญหานะความขัดแย้งมากมายซึ่งวันนี้โชคดีที่ยังไม่เข้ามาในภูมิภาคของเรานะครับก็ห่างไกลอยู่แต่ก็มีผลกระทบเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้วในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องมาวางรากฐานเรื่องนี้ให้ดีนะครับมีขัดแย้งกันเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องแก้ไขกันนะรับฟังกันบ้างเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาหารือมาพูดคุยถ้าเอาข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องมาพูดคุยหารือมันก็สร้างความเชื่อไปอีกคนละแบบนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคงต้องให้กระทรวงพลังงานมาชี้แจงให้ทราบว่ามันเป็นยังไงกันแน่นอนนะครับไม่งั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรกันเลยนะเรื่องการทุจริตนั้นก็ อย่าเป็นห่วงมากนะครับทุกฝ่ายก็พยายามร่วมกันตรวจสอบนะคนทำความผิดต้องดำเนินการนะครับก็ว่าไปตามความผิดวันนี้ก็จัดตั้งคณะกรรมการติดตามทุกเรื่องอยู่แล้วทั้งในส่วนคสช.แล้วก็รัฐบาล นะครับทั้งทุกระเบียบทุกกฎหมายดำเนินการอยู่ก็คงจะได้ผลมาโดยเร็วนะครับเรื่องทุจริตแต่ในระหว่างที่ตรวจสอบก็ขอให้เดินหน้าไปด้วยแล้วกันนะทั้งเรื่องงบประมาณการลงทุน การก่อสร้างต่างๆอย่าให้มันล่าช้านะถ้าช้าไปก็ถือว่าไม่มีประสิทธิภาพด้วยแล้วกันข้าราชการนะนั่นเอกชนก็ต้องไม่ไปร่วมมือ ต้องไม่ไปอะไรสมยอมกันอะไรกันเนี่ยไม่ได้นะครับเร่งให้ออกให้เร็วในนี่มันไตรมาส จะเข้าไตรมาส เบิกไปแล้วการจะซื้อจะจ้างก็ยัง ก็ให้ขับเคลื่อนให้เร็วนะครับ เรื่องวิสัยทัศน์ ที่ผมกล่าวไว้ว่าจะต้องมั่นคงมั่งคั่งยั่ง ศูนย์นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนั้นได้เข้าใจแล้วก็มีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในปี 2558